ท่านผู้ชมครับเรื่องของคนไทยในอียิปต์นะครับ วันนี้นะครับตอนประมาณ 11 โมงเวลาบ้านเรานะครับ Facebook ของสมาคมนักเรียนไทยในกรุงไคโรนะครับโพสต์ข้อความชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาไทยที่เรียนในอียิปต์ซึ่งบางคนได้แสดงความจำนงขอความช่วยเหลือให้ทางสมาคมนะครับสมาคมนักเรียนไทยนะฮะ ได้ประสานไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยที่ไคโรนะครับมีเนื้อหาบอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มประท้วงและนำไปสู่การก่อรัฐประหารและก็มีเหตุการณ์รุนแรงอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีการสลายการชุมนุมนะครับมีคนเสียชีวิตเยอะนะครับทางสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์นี้พยายามเป็นสื่อกลางติดต่อประสานงานและรับฟังความคิดเห็นและรับคำร้องขอความช่วยเหลือจากสมาชิกแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ซึ่งสมาชิกได้มีข้อสงสัยสอบถามถึงแผนการให้ความช่วยเหลือเข้ามายังสมาคมว่าทำไมไม่เร่งประสานงานหรือกดดันสถานทูตไทยในอียิปต์ให้อนุมัติแผนการอพยพทางสมาคมยืนยันว่ามีความเป็นห่วงสมาชิกทุกคนและรับรู้ถึงความรู้สึกของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ในแต่ละวัน Facebook ยังบอกว่าตอนนี้หลายคนรู้สึกอึดอัดและต้องการได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแต่ทางสมาคมไม่มีอำนาจอนุมัติแม้กระทั่งทางสถานทูตเองก็ไม่มีอำนาจในเรื่องการอนุมัติงบประมาณเพื่อใช้ในแผนการอพยพเนื่องจากต้องได้รับการอนุมัติฝ่ายบริหารระดับสูงเสียก่อนซึ่งในขณะนี้ขอให้มีความเชื่อมั่นว่าสมาคมได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของรายชื่อสมาชิกและข้อมูลที่อยู่พร้อมแล้วนะครับ และก็ขอย้ำว่าการทำงานต้องมีขั้นตอนปฏิบัติส่วนเรื่องงบประมาณเป็นสิ่งที่พูดยากระบบราชการไทยก็เป็นที่ทราบกันดีจะเอาไปเทียบกับประเทศอื่นที่เริ่มทยอยนำคนของเขากลับกันแล้วไม่ได้
อืม
ก็คือเนื้อหา Facebook ของสมาคมนักเรียนไทยในกรุงไคโร ระบุชัดเจนนะฮะว่านักศึกษาไทยที่อียิปต์อยากจะอพยพ
ครับ
อยากจะอพยพนะครับแล้วตอน วันนี้นะครับตอน 4:30 นนะครับ ท่านปลัดกระทรวงต่างประเทศคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับ บอกว่าตอนนี้นะฮะการสถานการณ์ ในอียิปต์นั้น อยู่ในระดับ3นะครับ
ครับ
ระดับ3ก็คือเป็นระดับที่พร้อมอพยพนะฮะมีสถานการณ์รุนแรงและกระทบกับคนไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงไคโรสมควรให้คนไทยที่ไม่มีความจำเป็นเนี่ยเดินทางออกมาด้วยเครื่องบินพาณิชย์ที่ยังเปิดให้บริการนะฮะขณะเดียวกันก็ขอให้สถานทูตในกรุงไคโรประกาศให้คนไทยมารวมตัวอยู่ด้วยเพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อนะครับ การเตือนภัยขั้นที่3นี่ถือว่าเป็นขั้นตอนเตรียมการอพยพนะครับโดยสถานทูตจะเป็นผู้ประเมินสถานการณ์โดยเวลานี้ก็สั่งเตรียมเครื่องบิน 430 และเครื่องบินพาณิชย์พร้อมในการลำเลียงคนภายใน 24 ชั่วโมงช่องทางก็คืออย่างที่บอกครับท่านปลัดบอกนะฮะตอนนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยออกมาเลย
ครับ
นะฮะโดยสายการบินพาณิชย์ที่ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับก็คือออกมาเส้นทางที่2เนี่ยนะครับกับเส้นทางที่3เนี่ยจะเป็นทางการไทย <coughs> นำ 430 ไปรับแต่จะไปรับที่อัมมานจอร์แดนแล้วก็ไปรับที่ดูไบ
อืม
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นแสดงว่าเส้นทางที่2กับเส้นทางที่3เนี่ยนะครับ
ครับ
นักศึกษาไทยจะต้องต่อเครื่องมาลงที่เมืองนี้ แล้วก็มาขึ้นเครื่องบินที่ทางการไทยเตรียมเอาไว้ให้นะครับแล้วก็นักข่าวถามท่านปลัดว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องการอพยพคนไทยในอียิปต์ท่านปลัดบอกว่าสถานทูตไทยในกรุงไคโรจะเป็นผู้ให้คำแนะนำมายังกระทรวงเพื่อประกอบการพิจารณาและรัฐบาลจะเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่ก็น่าเป็นห่วงว่าสามารถเข้าสู่ภาวะวิกฤตได้ ก็สรุปแล้วว่ารัฐบาลจะเป็นผู้ตัดสินใจ
ครับ
ครับ
นะฮะ นี่ฮะแล้ววันนี้ ท่านนายก ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพูดถึงเรื่องนี้ว่าได้สั่งการให้กระทรวงต่างประเทศติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลมีขั้นตอนในการดูแลถ้ามีความรุนแรงก็มีการเตรียมพร้อมโดยจะบูรณาการหน่วยงานเพื่อนำคนไทยกลับประเทศและมีการประสานสายการบินไว้แล้วถ้าญาติไม่สบายใจก็ขอให้ติดต่อสถานทูตไทยได้ ใครมีความประสงค์อยากจะกลับก็รับตัวกลับนะฮะก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าคนไทยอียิปต์ติดต่อขออพยพ
อืม
ก็กว้าง
กว้าง
กว้าง
บูรณาการหน่วยงาน
บูรณาการหน่วยงาน นี่ฮะ
ๆนี่
ครับ
ในขณะที่สถานการณ์ใน อียิปต์นะฮะในกรุงไคโรวันนี้เริ่มไม่ดีขึ้นมาอีกแล้ว
น่ากลัว น่ากลัวมากใช่ไหมฮะ
นะครับเพราะว่า ประมาณ 5 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยหรือว่าประมาณสักเที่ยงของที่อียิปต์นะฮะเขาช้ากว่าเราประมาณ 5 ชั่วโมงหลังเสร็จสิ้นการละหมาดแล้วก็ปรากฏว่ากลุ่มพราดลภาพมุสลิมนะฮะก็ออกมาชุมนุมประท้วงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างที่เห็นในภาพเขากำหนดให้วันนี้เป็นวันแห่งการโกรธแค้น นี่นะครับมีผู้ประท้วงหลายพันคนนะครับเดินขบวนไปที่บนสะพานข้ามแม่น้ำไนล์นะครับมีการตะโกนคำขวัญของกลุ่มนะครับแล้วก็ต่อต้านการรัฐประหารที่โค่นล้มอดีตประธานาธิบดีมอร์ซีนะฮะล่าสุดมีรายงานว่ามีเสียงปืนดังขึ้นในหลายสถานที่และที่สำคัญนะครับมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกแล้วของเดิมเนี่ยนะฮะ หลังจากที่มีการปราบปรามผู้ชุมนุมเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปประมาณ638 คน ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีคนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยๆตอนนี้นะฮะ17 คนนะฮะที่เมืองดัมยัตนะฮะเสียชีวิตไป8อิสมาเลียเสียชีวิตไป4แล้วก็มีตำรวจเสียชีวิตไป5นะครับแต่ว่า ทางกลุ่มพราดอนภาพบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะแค่จัตุรัสลามาเลสนะฮะในกรุงไคโรที่เดียวตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว 25 คน
อืม
ฉะนั้นสถานการณ์ที่อียิปต์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้เวลาที่นั่นนะครับรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าโบสถ์ของชาวคริสต์เองก็ถูกเผาไป 25 แห่งเป็นอย่างน้อยแล้วนะ ซึ่ง สถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ ทำให้ชาวคริสต์ที่อยู่ในอียิปต์ก็หวาดผวาเหมือนกัน
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีแรงงานไทยในอียิปต์นะครับ
ครับ
เรามีแต่นักศึกษานะครับ
ครับ
แรงงานไทยในอียิปต์นั้นไม่มีตั้งแต่มีปัญหาที่ลิเบียแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็นักศึกษาของไทยอยู่ในอียิปต์เนี่ยประมาณ 1,700 คนถึง 2,500 คนนะครับ
ครับ
ซึ่งที่น่ากลัวคือคำสั่งของทางกระทรวงมหาดไทยของอียิปต์ที่ให้ตำรวจใช้กระสุนจริงได้เลย ถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเข้ามาโจมตีอาคารของทางรัฐบาล หรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีอาวุธ
อืม
นะฮะ แล้วก็วันนี้อย่างที่คุณธีระบอกตอนนี้ออกมาอีกเป็นพันๆคน
ใช่
โอ้โห น่ากลัวนะฮะ
เยอะเลยนะฮะนักศึกษาที่นั่นเนี่ยเขา สิ่งที่เขากลัวอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีการตัดเรื่องของระบบการสื่อสารเนี่ยเขาจะติดต่อกันลำบาก นะฮะ
ก็เดี๋ยวจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะ ซึ่ง ทางด้านของกระทรวงต่างประเทศก็มีเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อด้วยนะฮะ
มีครับ
025751047 ถึง 49 นะฮะ 025751047 ถึง 49 นะครับ
ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็มีเบอร์ที่กรุงไคโรด้วยนะฮะที่เป็นเลขยาวๆเนี่ย 20101 9401243เนี่ยฮะ
นี่ฮะ ความจริงถ้าเล่นไลน์ลองโทรศัพท์ผ่านไลน์ดู
ไปที่นู่นเลยเหรอ
ไปที่นู่นได้
<laughs> ไปที่นู่นเลย
นะฮะ ไปที่นู่นได้อ่ะ
ครับ
เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับเชิญครับ